หัวข้อที่ 2 เรื่อง ปัจจัยบางประการที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช การเจริญเติบโตของพืชคืออะไร การเจริญเติบโตนั่นคือการที่พืชมีการเจริญเติบโตโดยมีการแบ่งเซลล์ มีการขยายขนาดของเซลล์ รวมไปถึงมีกิจกรรมต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืช เช่น การสังเคราะห์ด้วยแสง การควบคุมการเจริญเติบโต การตอบสนองต่อสิ่งเร้า เป็นต้น ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ขอแบ่งออกเป็น 2 ปัจจัย ได้แก่ 1. ปัจจัยภายนอก และ 2. ปัจจัยภายใน สำหรับปัจจัยภายนอก เราได้เรียนรู้มาแล้วว่า ปัจจัยภายนอกจะเป็นปัจจัยที่พืชได้รับจากสภาพแวดล้อม มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโต อาจจะส่งผลให้พืชเจริญเติบโตได้ดี หรืออาจจะยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชก็ได้ เช่น แสง น้ำ แร่ธาตุ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สออกซิเจน อุณหภูมิ และศัตรูพืช สำหรับปัจจัยภายในที่เรากำลังจะได้เรียนรู้นั้น จะเป็นสารที่ทำหน้าที่ในการควบคุมการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งพืชเป็นผู้สร้างขึ้น เราจะเรียกสารควบคุมการเจริญเติบโตนี้ว่าฮอร์โมนพืช หรือ plant hormone ซึ่งจะลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชเพื่อที่จะควบคุมการเจริญเติบโตของพืช ฮอร์โมนของพืชที่เราจะได้เรียนรู้กันนั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ชนิด ได้แก่ 1. ฮอร์โมนออกซิน 2. ไซโทไคนิน 3. จิบเบอเรลลิน 4. เอทิลีน และ 5. กรดแอบไซซิก เรามาดูกันทีละอันนะคะ เริ่มต้นจากฮอร์โมนออกซินค่ะ ฮอร์โมนออกซินจะเป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นการยืดตัวของเซลล์ทำให้เซลล์เนี่ยมีการขยายขนาดเพิ่มมากขึ้น อิทธิพลของออกซินนี้เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการอธิบายการเบนเข้าหาแสงอาทิตย์ของยอดพืชได้ เราคงเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่า ยอดพืชจะเอนเข้าหาแสงอาทิตย์ แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ ออกซินจะถูกสร้างขึ้นจากบริเวณยอดของพืช หากพืชได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ทั่วเท่ากันทุกบริเวณ จะทำให้ออกซินกระจายตัวบริเวณยอดอย่างสม่ำเสมอ เด็กๆสังเกตเห็นวงกลมสีชมพูบริเวณยอดพืชใช่ไหม นั่นเขาแทนออกซินที่กระจายตัวอยู่บริเวณยอดพืชนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ยอดของพืชเนี่ยสามารถที่จะเจริญตั้งตรงขึ้นไปได้เรื่อยๆ หากแต่ในบางครั้งเนี่ยแสงสว่างจากดวงอาทิตย์อาจจะส่องมาถึงพืชไม่เท่ากัน ทำให้บางบริเวณของพืชได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน และด้วยการที่ออกซินมันเคลื่อนที่หนีแสง จากภาพจะเห็นว่ายอดของพืชทางด้านขวาจะได้รับแสงมากกว่าทางด้านซ้าย ออกซินจึงเคลื่อนที่ไปสะสมอยู่ด้านซ้ายมากกว่า กล่าวคือ ด้านที่ได้รับแสงน้อย ออกซินจะเคลื่อนไปสะสมมากกว่า ส่งผลให้ด้านที่ได้รับแสงน้อย เกิดการขยายขนาดมากกว่า ยอดพืชก็เลยเอนเข้าหาแสงอาทิตย์ จากภาพเด็กๆจะสังเกตเห็นวงกลมสีแดง ในภาพนี้แสดงให้เราเห็นว่า ผลจากออกซินจะทำให้เซลล์บริเวณนี้เกิดการขยายขนาดมากกว่าอีกด้านหนึ่ง จึงทำให้ปลายยอดพืชนั้นเอนโค้งงอเข้าหาแสงอาทิตย์ได้ นอกจากนี้ออกซินยังมีผลในการยับยั้งการเจริญของตาข้าง แต่เดี๋ยวจะอธิบายตรงส่วนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีผลมาจากการทำงานร่วมกันระหว่างออกซินแล้วก็ไซโทไคนิน สุดท้ายออกซินกระตุ้นการเจริญของผล และชะลอการหลุดร่วงของใบ ออกซินกับการนำไปใช้ ในปัจจุบันมีสารสังเคราะห์ที่มีสมบัติคล้ายกับออกซิน เช่น IBA NAA ซึ่งเราจะนำมาใช้เพื่อเร่งการเกิดรากของพวกกิ่งตอนหรือว่ากิ่งปักชำ จากภาพพืชด้านซ้ายจะเป็นชุดควบคุมหรือว่า control ที่ไม่มีการใช้ออกซิน ส่วนพืช 3 ต้นทางด้านขวาจะมีการใช้ออกซินในการเร่งการเกิดราก จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า พืชที่มีการใช้ออกซินจะมีรากมากกว่า ยาวกว่าพืชที่ไม่มีการใช้ออกซิน หรือเราอาจจะใช้ออกซินในการชักนำให้เกิดการติดผลของดอก โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการปฏิสนธิทำให้เราได้ผลที่ไม่มีเมล็ด เรียกว่า parthenocarpic fruit เด็กๆน่าจะเคยได้ยินหรือเคยรับประทานผลไม้ที่ไม่มีเมล็ดมาบ้าง เช่นองุ่นไร้เมล็ด จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีผลไม้อีกหลายชนิดนะคะ ที่เราสามารถที่จะทำให้เกิดผลโดยที่ไม่มีเมล็ดได้ แต่ว่าวิธีการก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและการเจริญได้ของพืช การใช้ออกซินเนี่ยก็เป็นเพียงหนึ่งวิธีการที่ทำให้เกิดผลที่ไม่มีเมล็ดได้ และสุดท้ายการใช้ออกซินในปริมาณสูงสูงมากๆ จะมีผลยับยั้งการเจริญเติบโต เราจึงนำเอามาใช้ในการกำจัดวัชพืช ซึ่งในอดีตเนี่ยเรามีการใช้สารกลุ่มนี้ในระหว่างการทำสงคราม เด็กๆลองหาข้อมูลได้นะคะ โดยที่เขาเนี่ยจะนำเอาสารกลุ่มนี้มาโปรยตามป่า เราจะเรียกว่าฝนเหลือง เพื่อให้ใบไม้ของต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ร่วงหล่น หรือว่าทำให้ต้นไม้ตายไป เพื่อที่จะทำลายที่ซ่อนของทหารอีกฝ่ายหนึ่ง และแน่นอนว่าการกระทำเช่นนี้ย่อมส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ด้วย ปัจจุบันจึงมีการรณรงค์ไม่ให้ใช้สารชนิดนี้ในการทำสงครามอีกต่อไป ถัดมาฮอร์โมนตัวที่ 2 ชื่อว่าไซโทไคนิน ไซโทไคนินนี้จะมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นการแบ่งเซลล์ของพืช และการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเซลล์ เราจึงนำมาใช้ประโยชน์ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้ ไซโทไคนินมีบทบาทในการกระตุ้นการเจริญของตาข้าง ซึ่งก็จะตรงข้ามกับการทำงานของออกซินที่จะยับยั้งการเจริญของตาข้างนั่นเอง เด็กๆอาจจะเคยสังเกตเห็นมาบ้างว่า เมื่อเวลาเราเด็ดยอดพืช พืชจะยิ่งมีการแตกยอดออกมาเพิ่มขึ้น เช่น เวลาที่เราเด็ดยอดใบกระเพราเพื่อที่จะนำมาทำอาหารเนี่ย พอเวลาผ่านไปไม่นาน พืชก็จะแตกยอดออกมาใหม่ และพัฒนาไปเป็นกิ่งใหม่ ยิ่งเด็ดยอดก็จะยิ่งแตกยอดออกมาเพิ่มขึ้น ต้นก็จะเจริญออกเป็นพุ่มด้านข้างมากขึ้น แล้วเพราะเหตุใดมันถึงเป็นเช่นนี้ล่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าตาข้างก่อนดีกว่า ตาข้างหรือว่า axillary bud จะเป็นตาข้างที่อยู่บริเวณซอกของใบนะคะ ลองไปสังเกตดู ซึ่งตาข้างเนี้ยเมื่อได้รับการกระตุ้นแล้ว มันจะสามารถพัฒนาไปกลายไปเป็นกิ่งใหม่ หรือว่าไปเป็นดอกใหม่ได้ จากภาพด้านขวาสุดเด็กๆจะเห็นเลยว่าที่อยู่ในวงกลมสีเหลืองนั่นคือส่วนของกิ่งใหม่ที่เจริญมาจากตาข้างนะคะ ทีนี้เรามาดูผลจากการทำงานของออกซินและไซโทไคนินต่อการเจริญของตาข้างกันค่ะ เนื่องด้วยออกซินจะถูกสร้างขึ้นจากบริเวณยอดพืช แล้วจะลำเลียงลงมาทางด้านล่าง แต่ไซโทไคนินจะถูกสร้างจากปลายราก แล้วลำเลียงขึ้นมาด้านบน จึงทำให้บริเวณใกล้ยอดพืชเนี้ยมีอัตราส่วนของออกซินต่อไซโทไคนินสูง ในขณะที่บริเวณด้านล่างจะมีอัตราส่วนของออกซินต่อไซโทไคนินต่ำ บริเวณยอดที่มันมีออกซินสูงๆเนี่ย มันจึงได้รับอิทธิพลจากผลของออกซินมากกว่าส่วนล่างๆ จึงทำให้ตาข้างบริเวณยอดพืชเนี้ยถูกออกซินยับยั้งการเจริญไว้ จึงทำให้ยอดพืชเนี้ยเจริญเติบโตสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่แตกออกเป็นพุ่มทางด้านกว้าง แต่ในส่วนของพืชในบริเวณด้านล่างๆ จะมีออกซินน้อยกว่า อิทธิพลการข่มของตาข้างจึงน้อยลง แต่มันจะมีไซโทไคนินสูงกว่า มีอิทธิพลของไซโทไคนินเด่นขึ้นมาแทน ก็เลยมีผลให้กระตุ้นการเจริญของตาข้าง ทำให้พืชด้านล่างมีการแตกกิ่งก้านมากกว่าด้านบน ส่งผลให้พืชมีลักษณะคล้ายกับรูปสามเหลี่ยม แต่หากเราเด็ดยอดพืชหรือว่าตัดปลายกิ่ง มันก็เท่ากับว่าเป็นการทำลายแหล่งสร้างออกซิน ปริมาณออกซินจึงลดลง ทำให้อัตราส่วนของออกซินต่อไซโทไคนินลดลง เป็นผลให้ตาข้างบริเวณยอดพืชนี้สามารถที่จะเจริญได้ จึงมีการแตกยอดแตกกิ่งก้านสาขาออกมาทางด้านข้างได้นั่นเอง ฮอร์โมนตัวที่ 3 จิบเบอเรลลิน จิบเบอเรลลินจะเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นให้เซลล์ที่ลำต้นมีการยืดตัวและแบ่งเซลล์มากขึ้น เมื่อเซลล์ยืดเพิ่มขึ้นจำนวนเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ลำต้นมีความสูงเพิ่มมากขึ้น ปริมาณของจิบเบอเรลลินที่ถูกสร้างขึ้นเนี้ยมันมีความสัมพันธ์กับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถั่วลันเตาที่เมนเดลทำการศึกษา จะมีลักษณะคือต้นสูงและต้นเตี้ย โดยถั่วลันเตาต้นสูงจะมีปริมาณของจิบเบอเรลลินมากกว่าถั่วลันเตาต้นเตี้ย เขาก็เลยมีการทำการทดลองนำเอาพืชที่มีลักษณะเป็นต้นเตี้ยตามพันธุกรรมเนี้ยมาให้จิบเบอเรลลินเข้าไป ผลปรากฏว่าเมื่อพืชต้นเตี้ยเหล่านี้ได้รับจิบเบอเรลลินแล้ว จะทำให้พืชสามารถที่จะยืดขนาดของปล้องทำให้ลำต้นเนี่ยสามารถที่จะสูงขึ้นได้ นอกจากนี้จิบเบอเรลลินยังกระตุ้นการงอกของเมล็ดพืชบางชนิดได้อีกด้วย ปกติแล้วเวลาที่เราจะปลูกพืช เราจะมีการนำเอาเมล็ดเนี่ยไปแช่น้ำก่อนสักคืนนึง แล้วมันก็จะปรากฏรากงอกออกมาเล็กน้อย แล้วเราก็นำเอาเมล็ดเนี่ยไปปลูกลงดินต่อไป ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เพราะว่าเมื่อเมล็ดได้รับน้ำเพียงพอ จะกระตุ้นให้มีจิบเบอเรลลินเพิ่มขึ้น และไปกระตุ้นให้เซลล์ที่อยู่ในเมล็ด สร้างเอนไซม์อะไมเลสออกมาย่อยแป้งที่เก็บสะสมไว้ภายใน ให้กลายเป็นน้ำตาลสำหรับเป็นแหล่งพลังงานในการหายใจระดับเซลล์ และการสร้างพลังงานให้กับต้นอ่อนของพืช เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตต่อไป จิบเบอเรลลินกับการนำไปใช้ จากคุณสมบัติของจิบเบอเรลลินที่สามารถทำให้ลำต้นมีการยืดตัวได้ เราจึงนำสารสังเคราะห์ที่มีสมบัติคล้ายกับจิบเบอเรลลิน เช่นกรดจิบเบอเรลลิก มาใช้กับองุ่นที่กำลังออกผล ทำให้มันมีความยาวของช่อดอกเพิ่มมากขึ้น เมื่อมีการติดผล องุ่นแต่ละลูกจะมีพื้นที่กว้างขึ้น ไม่เบียดกัน ทำให้มีการขยายขนาดของผลออกมาได้อย่างเต็มที่ ลูกองุ่นที่ได้รับจิบเบอเรลลินจึงมีขนาดใหญ่กว่าลูกองุ่นทั่วๆไป สังเกตได้จากภาพ พวงองุ่นด้านขวาจะสังเกตเห็นเลยว่ามีขนาดของผลใหญ่กว่าด้านซ้าย เพราะว่ามีการฉีดให้จิบเบอเรลลินเข้าไปในระหว่างที่กำลังออกดอกออกผลนั่นเอง ฮอร์โมนพืชชนิดที่ 4 คือเอทิลีน เอทิลีนจะเป็นฮอร์โมนพืชเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่มีสถานะเป็นแก๊ส ซึ่งมีบทบาทในการกระตุ้นให้ผลไม้สุก เด็กๆนึกถึงมะม่วงดิบ มะม่วงที่มันยังไม่สุกอ่ะ เช่นมะม่วงมัน เปรียบเทียบกับมะม่วงสุกนะคะ มะม่วงมันที่เด็กๆกินมะม่วงดิบเนี่ยมันจะมีผลที่มีสีเขียว เนื้อจะมีความแข็งกินไปแล้วจะรู้สึกถึงความเป็นแป้งๆ แต่หากเป็นมะม่วงสุกผลจะมีสีเหลือง เนื้อจะนิ่มๆ แล้วก็มีรสหวาน เนื่องจากเมื่อผลไม้เจริญเติบโตเต็มที่จะมีการสร้างเอทิลีนสูงขึ้น ทำให้แป้งที่สะสมเอาไว้เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาล ทำให้มีรสชาติหวานขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนสีของผลจากสีเขียวกลายไปเป็นสีเหลือง หรืออาจจะมีการสร้างกลิ่นที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมได้ด้วย เอทิลีนมีบทบาทในการกระตุ้นการชราภาพและการหลุดร่วงของใบ โดยกระตุ้นให้เซลล์เข้าสู่การตาย การร่วงของใบในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยก็เป็นผลมาจากเอทิลีนด้วยเช่นเดียวกัน ในสภาวะปกติใบพืชจะไม่หลุดออกจากต้นพืช เป็นเพราะว่ามันมีออกซินสูงสูงกว่าเอทิลีน แต่เมื่อใบพืชมีอายุมากขึ้น จะทำให้มีปริมาณของออกซินลดลง บทบาทของเอทิลีนก็เลยสูงขึ้น ส่งผลให้เซลล์ที่บริเวณโคนก้านใบถูกย่อย แล้วก็ทำให้ใบเนี่ยหลุดร่วงได้นะคะ และสุดท้ายเอทิลีนยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการไหลของน้ำยางพาราได้ด้วย เอทิลีนกับการนำไปใช้ เรามีการนำเอาสมบัติของเอทิลีนมาใช้ประโยชน์ในการบ่มผลไม้ที่ยังดิบอยู่ให้กลายไปเป็นผลไม้สุก เช่นบ่มกล้วยหรือว่าบ่มมะม่วง โดยอาจจะนำเอากล้วยดิบและกล้วยที่ใกล้สุกใส่ลงในโอ่งหรือในภาชนะเดียวกัน แล้วคลุมด้วยผ้ากระสอบไว้ ผ่านไปไม่นานกล้วยที่ยังดิบอยู่จะกลายเป็นกล้วยที่สุกได้ สาเหตุเป็นเพราะว่ากล้วยที่ใกล้สุกนั้นจะสร้างเอทิลีน และด้วยเอทิลีนเป็นฮอร์โมนที่มีสถานะเป็นแก๊ส ซึ่งสามารถฟุ้งกระจายไปเร่งให้กล้วยดิบที่อยู่ใกล้เคียงกันให้สุกเร็วขึ้นได้ ในเชิงพาณิชย์จะมีการใช้เอทิฟอนที่ให้แก๊สเอทิลีน หรืออาจใช้ถ่านแก๊สแคลเซียมคาร์ไบด์ซึ่งให้แก๊สอะเซทิลีนที่มีสมบัติคล้ายกับเอทิลีนในการควบคุมการสุกของผลไม้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถบ่มผลไม้ทุกชนิดได้ ผลไม้บางชนิดเช่นเงาะ ลิ้นจี่ ลำไย ชมพู่ ส้ม พวกนี้จะไม่มีการสร้างเอทิลีน แล้วก็ไม่มีการตอบสนองกับเอทิลีนเลย จึงไม่สามารถทำให้สุกด้วยการบ่มได้ ต้องรอให้สุกบนต้นเท่านั้นแล้วค่อยเก็บเกี่ยว มาถึงฮอร์โมนตัวสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือกรดแอบไซซิกหรือว่า abscisic acid ซึ่งจะเป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทในการยับยั้งการงอกของเมล็ด ทำให้เมล็ดเนี่ยเกิดการพักตัวได้ การพักตัวของเมล็ดคืออะไร การพักตัวของเมล็ดเนี่ยคือการที่เมล็ดยังมีชีวิตอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะงอกออกมาได้ เพราะว่าเมล็ดจะมีการพักตัวเอาไว้เพื่อที่ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่อาจจะไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต เช่นอาจจะมีสารอาหารหรือว่ามีน้ำไม่เพียงพอ ซึ่งในช่วงเวลาที่เมล็ดกำลังพักตัวเนี้ย ปริมาณน้ำที่อยู่ในเซลล์จะลดลงเป็นอย่างมาก ทำให้ปฏิกิริยาเคมีต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ภายในเมล็ดเนี่ยมีอัตราการเกิดที่ลดลง อัตราการหายใจก็น้อยลง แล้วก็จะพบว่าภายในเมล็ดจะมีปริมาณของกรดเอบไซซิกสูงขึ้น ซึ่งจะทำให้เมล็ดสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ แม้จะอยู่ในภาวะที่มีน้ำในเซลล์น้อยมากๆ และจะทำให้เมล็ดไม่งอก แต่พอเราต้องการจะปลูกจำได้ไหม เราจะนำเอาเมล็ดไปแช่ในน้ำก่อน เพราะพอเมื่อเมล็ดได้รับน้ำเข้าสู่เมล็ดแล้วเนี่ย มันจะไปกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนที่ชื่อว่าอะไรนะ จิบเบอเรลลินนั่นเองนะคะ แต่มันก็จะมีเมล็ดของพืชบางชนิดที่มีกรดแอบไซซิกน้อยมากๆ เลยทำให้เมล็ดเนี่ยไม่มีการพักตัว ยกตัวอย่างเช่นเมล็ดของโกงกาง เมื่อไม่มีการพักตัวเกิดผลออกมาแล้ว เวลาผ่านไปรากก็จะงอกออกมาเลย งอกออกมาทั้งๆที่เมล็ดยังติดอยู่บนต้นอยู่ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ ทำไมโกงกางถึงต้องมีการวิวัฒนาการตัวเองให้รากงอกตั้งแต่ตอนที่เมล็ดยังติดอยู่บนต้น นั่นเป็นเพราะว่าโกงกางเนี่ยเป็นพืชป่าชายเลน พอเมล็ดตกลงมาแล้ว ด้านล่างมันเป็นดินเลน มีคลื่นมาซัด ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเมล็ดยังไม่พร้อมงอก ยังไม่พร้อมที่จะเจริญเติบโตเป็นต้นน่ะ ก็จะทำให้โอกาสในการรอดชีวิตของมันต่ำลง ก็เลยทำให้เมล็ดของต้นโกงกางเนี้ยสามารถที่จะงอกรากได้ตั้งแต่บนต้นเลย พร้อมและ เพราะว่าพอเมื่อผลตกลงไปที่พื้นปุ๊บ รากจะได้ปักลงไปในดิน แล้วก็สามารถที่จะเจริญเติบโตออกมาเป็นต้นได้เลย ทำให้สามารถที่จะอยู่รอดได้นั่นเองนะคะ นอกจากนี้กรดแอบไซซิกยังมีผลช่วยในการชะลอการเหี่ยวเฉา โดยเมื่อพืชได้รับน้ำไม่เพียงพอ ทำให้พืชมีโอกาสที่จะสูญเสียน้ำออกจากต้นมากเกินจนเกินไป พืชก็จะกระตุ้นให้มีการปิดปากใบซะ จะได้ลดการคายน้ำ จะได้ช่วยชะลอการเหี่ยวเฉาได้ ซึ่งเราก็เลยนำเอากรดแอบไซซิกเนี่ยไปใช้ฉีดให้กับพืชหรือว่าไม้ดอกก่อนที่จะขนส่ง เพื่อที่จะช่วยในการหรี่หรือว่าปิดรูปากใบให้มันเล็กลง จะได้ลดการสูญเสียน้ำได้ จะได้ทำให้ต้นไม้ไม่ตายหรือว่าสูญเสียมูลค่านะคะ